เนี่ย
สวัสดีค่ะ
นั่นน้ำเอาน้ำขึ้นเลย
วันนี้เรามาทำอะไรอาร์ต
ฮะ
งมหอย
หอย
ไปลงก่อน เดี๋ยวตามไปนะ
หอย
น้องอาร์ตระวังเด้อนั่น
เออ มันหลุดจากอยู่ดอก
มันขึ้นมาก่อนว่าพ่อจะดูด
เออ เนี่ยที่หยับตอนขึ้นน่ะ
โดดลงไปเลยเอาหนามขึ้นมาก่อนอาร์ตเองจะเหยียบแม่
เออมันอยู่น้ำหอยนั่นละ
ไม่เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน
อาร์ตยกขึ้นดิมันมีไหม
นี่เห็นไหมดำๆระวัง ไม่ฝั่งนี้นี่ข้างหน้าเองอ่ะ อยู่หน้าไหม เออนั่นแหละหนามออกมา เหยียบแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวพ่อเอาไปเผา
อ่ะลองยกไม้เบิ่งมีบ่
นี่เหรอ
เออ
มีปะ มีอยู่ตัวหนึ่ง
ก็บอกเลย
ข้างล่างเห็นไหม นั่นไง
เอาลองงุมดูดิ
สองตัว
มดกัดค่อย
ลงไปเลยมันกัดแล้วลงไป
ตามสุดโต่ง
เห็นมีสองตัวแล้ว ใช่ไหม
มีตัวเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวนั่น หอยจิกกี้
ได้ตัวหนึ่งครับ
ข้างหน้า เออ ไป ลงไป
เดี๋ยว
งุมโชว์
ลงมาสิ
ถ้าพ่อไม่เก็บขาพ่อลงไปด้วยพ่อจะแพ้เจ็บ
เออ
โอ้ยหลี
อ่ะคือบลงไป เดี๋ยวแม่หน่อยลง โอ้ได้แล้วหนึ่งตัว
เราจะไปทำอะไร
เอาไปออมไง
ออมเหรอ
เด็กน้อยมันหาไปครึ่งหนึ่งแล้วนั่น
นี่เหรอ โอ้ย
เราก็จะไปอ่อมมาเที่ยวทุ่งนานะคะทุกคน เอาอ่านคือบอลงมั้งแม่หน่อยจะลงเอา
เดี๋ยวนี้เป็นภูเขาไฟแล้ว
8 นาทีนะคะ8 นาทีก็สวัสดีครับเลยนะคะ เห็นมันเห็นคนเนี่ยไม่บัง
นี่ไงก็เห็นน้องอาร์ตเลย
อยากปิดไป
อ่ะเดี๋ยวแม่หน่อยลงไปละ
เออ เด็กน้อย ความรู้ยังด้อยการศึกษามาหาอยู่หากินหาอะไรนะหาบักหอย
จุ๊บ
นี่ก็สิเลนน้ำอยู่นะ
เอาคุณแม่ลงไปอะไรกันนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเต็มเลย
หาหอยค่ะไหน
โอ้ไหนไหนไหนหอย
ให้โชว์
เต็มเลย
โอ้เดี๋ยวโชว์ดิโชว์ดิ
โชว์ เฮียแล้วอัพ
เออหอยเฮ้ยจะไม่ตัวเล็กเงี้ยวะไม่ได้กินได้เวลาเลย
อะไรตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะลูกนะ
อันนี้ของผม
ๆนี่ก็ตัวใหญ่นี่ตัวเล็กไม่เอาอันนี้ใหญ่นี่
นี่แหละ
เออ
ตัวเล็กจะไปกินอะไรมันกินไม่ได้ตัวน้อย
แค่นั้นแหละเอาลงไป
ลงไปเหมือนเดิม
เราไม่มุมเหรอ
อย่าเพิ่งไม่เอาอย่าเพิ่งลง ให้ผมนำก่อนค่อยตามสุดผมมา
เอามือลูบๆไปดิ ส่วนมากจะอยู่กับไม้
มันอยู่น้ำฟังอยู่ละ
เห็นป่ะล่ะ
เอาไม่ติดอัพ
นี่ไงเอาไม่ใช่
ใช่ไหม
นี่เป็น
ติดตามชีวิตคนดัง ดังไฟ
วันนี้แอดมินพามาปื้อหลายด้วยแต่อา
ใส่ได้ปะโอ้ยลงไปบ่ได้
เยอะเลย อุ้ยเจ็บเลย
ได้ปะล่ะ
ได้ ไว้จิบจี้อาเตอร์อาพี่
เอาเลย
มาเอา โอ้เต็มเลยอยู่นี่นะทุกคน
เราก็เอาตรงนี้
แต่มันหน่วยเล็ก
ฟั่ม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 
โอ้ผมเหรอ
ฟั่มเด้
โอ้ตรงนี้
จะไปแกะมันบาดมือได้แหละนั่นจะไปลูบมันสั่น น้องอาร์ต
เขาเป็นเด็กไม่รู้เรื่อง
แกไม่รู้เรื่องเลยแม่หน่อย แกเถียง
วูข้างในไหม
นะ น้อยไหม อันนั้นก็ไม่ต้องเอานะ
ก็ไม่น้อยนะก็ไม่น้อยนะ
นี่นะคะทุกคนเต้า
โอ้ยบ่หอยไม่เป็น มันเป็นได้
หอยน้อย
มีในบ่แหละ
อุ้ยมันเห็นอาร์ตอยู่น้ำใหม่มันบ่มีมวย
บ่เหลือนี่ดิ
นู่นนู่นของน้องอาร์ตได้บ่ไงเลย
ไหน
ว่าไปบ่เห็นว่ะ จะตุกไหนดิ
โชว์หน่อยอู้ได้บักแง่นึง
ไหนไหนมาโชว์ดิ
อาโชว์มันไปไม่ได้
โอ้ยมีหน่วยหน่อยหน่อยหน่วยเดียว
นี่ไง พี่ บักใหญ่นึง ไอ้อามันมากินบักหอยเนาะ อาจ
งมเมางมเมาอะไรงม
มันต้องดึกไม้ลงนะ อาได้ถ้วยหนึ่งหรือยัง
เอองมมา
ได้แล้วครึ่งยังไม่ถึงครึ่งเลย
เดี๋ยวจะพาไปขัวหอย
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
รู้จักไหมขัวหอย
ไม่รู้จัก
ค่อยๆไปนี่ยกไม้นี่ขึ้น
เออนั่นน่ะเอาขึ้นแล้ว แต่ก็มาทางนี้หน่อยดิ
นี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วก็หน่อยไม่แยกก็
ไหนบ้าง มีบลาอะไร มีสักตัวไหมอา
มันหายไปไหนอ่ะ
พื้นเต็มอยู่แต่มันน้อย
ตัวน้อยเอาไว้ นี่ไง
ๆนะ
ลูกหนึ่งนี่นี่นี่
ไป
อีหยังอ่ะ
นก พิราบ
ให้พ่อดอนไทยบ้างไหม
สวยนะสวยเลย
ตามติดชีวิต
ดูอย่างสวย
คนดัง
แอดมินนะคะแอดมินพามาขัวหอย
เห็นบ่ล่ะ
ไม่ต้องลูกเอาไม่ต้องมีไม่
โอ้เจ็บขา ตอนนี้ไม่ โอ้ผลครับบรรยากาศหน้าบกแล้ว โอ้น้องอาลงเลยน้ำบ่ <laughs> โอ้น้ำบ่ลึกนี่ตกใจหมด
เลิก มันลงกลางมันกันเลย น้ำไม่ลึกนะคะทุกคนน้ำตื้นๆ
น้ำไม่ลึกนะครับ เด็กๆลงได้ เพราะมีผู้ใหญ่อยู่ไม่เป็นไร
อุ้ยอาหอยใหญ่
หอยเขาเรียกว่าหอย
อันนี้มันได้ไหมเนี่ย
กินได้บ่ล่ะ
มันไม่บาดตีนหรอ
ทิ้งดิทิ้งมันเป็นสูงๆ เป็นแต่ได้ แกงบ่ล่ะมื้อแลงออมบ่ล่ะ
โอ้
<laughs>
อาจมันสูมีความสามารถบ่อาจ
หอยตัวเดียวใส่น้ำเป็นหม้อเลยว่ะ
มีดอกอีหุ่มอยู่นะอาจเนาะ
เจอละได้ทีเลย
เยอะไหม
เอาตัวเท่านี้เอาไหม
ไม่เอา
คุณเจ้าอ้อมไปฝั่งโน้นไปเขาจะเรียนอะไร
เออเดี๋ยวเขาจะเดินไปเลย อยากกินลาบปลาเหมือนกัน
โอ้นี่ไงอาร์ตตัวใหญ่ๆก็ไม่เอาสิ
ไม่มีแหเนาะแหมาหวานโอ้ยขาก็ไม่ได้
ตัว บอ
เขาเรียกว่าอะไรเจ็บขา
พี่บีแล้วร้อนรูปไปแล้วเด้
ก็ลูบไปดีล่ะ ได้ไหมเอ่ย
ไม่เห็นเหรอวะ
อยู่ขี้ดินตัว
ไม่รู้ว่าตรงนี้ไม่หมาน
คุณไปตรงนู้นพี่บีเอาอยู่ตรงนั้น
ไหน ไม่นั่นก็เก็บผักขี้เหล็กไปแกงเขา
โอ้ยบอกอาแต่
<laughs> นี่ไงผักขี้เหล็กเพียบเลยเนี่ย
เอ้ยบักหอยต้องอยู่ประมาณนี้ดิ
เขาเรียกอุจจาระเหล็ก อ้วนต้นขี้เหล็กงามครับ
เอาบ่
หอยตรงนี้
อ้าบอกหอยบ่ได้เขาเก็บไปกี่เดือนบ่
เนี่ยกำลังวันโอ้เสียดายว่ะกินได้เลยดิแมลงต้มเลย
บ่
เออเขาจะแกงผักขี้เหล็กดีกว่า อยู่ไกลน้ำบนลงมาเลย
อ้อมมาพี่ติล่ะ อาร์ตงมหอยนะ โอ้ย
โอ้หาที่เยอะคือสบายเลย
ไม่หรอกมันร้อน
ได้ยักถ้วยบ่ล่ะคุณ
จะเก็บอยู่เหรอ
นี่หอยตัวหนึ่ง
หยิบขึ้นมาดิ
ถูก
นี่
ที่ตัวเอง
โอ้ยมีแต่โจก
เห็นว่าตายแล้ว
หอยเน่า
แปดไป
ยัง หอยเน่านะจ๊ะ โอ้ผักขี้เหล็ก
ตัวนี้เอาตัวเท่านี้เอาไหม
ไม่เอาเนี่ยตัวใหญ่
ไม่เอาหรอกครับตัวเล็กไป
โอ้ยขี้เล็กหลายด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเก็บไปเขาจะแกงไหน
เนี่ย ไปสั่นก็เอา
เดี๋ยว
นี่ก่อน
อย่าเอาเก็บผักขี้เหล็ก แต่จะไปกวนมันนะหมดแดงหลายๆจะไปเห็ดเด้อ
ตัว ผมรู้สึกจะประมาณนี้ตัวใหญ่ชอบอยู่
เดี๋ยวของก็จะเก็บได้
เออเขาจะเก็บมีวิธีเก็บไหม เขาจะเรียกมากุ๊ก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 
มันต้องอยู่ที่แปลนๆใช่หอยพวกนี้
เหรอ
ไหนน้องอาได้ถึง10ตัวยังลูก
เว้ยไม่หลายเลยดิ
เยอะกว่า10 เลย
อ้าวครับโอ้ไหนไหนมาดูดิมาชมหน่อยสิ โอ
เอาเปิดกล้องให้ดูหน่อย
้ อุ้ย3ตัว <laughs> มันจะได้
โอ้เด้ออาร์ต
เกียร์ไหมเนี่ยเอาครับเอาแค่นี้บอกเอาดูแอดมินเนี่ยครับเอา
แล้วพี่น้องมาหาหอยกับบ่ได้หอยได้บัดนี้โอเคค่ะ
ไม่จะแกงพักขี้เล็กบัดนี้
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
เดี๋ยวพักขี้เล็กไป